สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ อัปเดตนะคะ รถตู้เข้ามาอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น Hyundai H1 นะคะ 2.5 Deluxe รถปี 2009-11 นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถสีดำนะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 589,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีดำนะคะ ถัดขอบด้วยสีทองนะคะสำหรับตัว Deluxe ปี 2009 คันนี้ค่ะ รถสวยน่าสนใจอีกหนึ่งคันนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับ Hyundai H1 คันนี้ค่ะนะคะ ราคาไม่เกิน 600,000 บาท ท่านใดที่สนใจนะคะรถสภาพพร้อมใช้ ติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ 064 146 2466 นะคะ เจอกับปุ้ยได้ทุกวันนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ก็เปิดทำการทุกวันนะคะ วันหยุดนะคะตฤกษ์เราก็เปิดให้บริการทุกวันค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจรายละเอียดนะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อสอบถามหรือแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ติดต่อ 0641462466 ค่ะ นะคะรายละเอียดข้อมูลการออกรถง่ายมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะคะ ใช้รถนะคะ ใช้ในครอบครัวนะคะ ราคาไม่เกิน 600,000 บาทนะคะ หรือจะใช้วิ่งงานนะคะ ไว้รับส่งนักท่องเที่ยวนะคะ ไว้รับส่งพนักงานนะคะ ก็ สามารถทำได้เช่นกันเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจเงื่อนไขการออกรถนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ออกรถง่ายๆ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ บอกได้เลยว่าลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะคะรายละเอียดการออกรถนะคะ ลูกค้าที่อยู่ไกลเราก็มีบริการให้นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถนะคะ ออกรถได้จัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะของ Hyundai H1 คันนี้เรามาลงรายละเอียดกันนิดนึงนะคะ คันนี้จะเป็นรถปี 2009 นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าลูกค้าจะได้รายละเอียดยังไงกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าจะได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ ยางคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ จะได้เป็นยาง ตัวปียางนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ถือว่าเนื้อยางรายละเอียดตัวยางนะคะ ก็ยังสามารถนะคะใช้ได้อยู่นะคะ ยางเนื้อ ดอกยางค่อนข้างหนาอยู่นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะ แต่ตัวรายละเอียดปียางนะคะ ตัวนี้ด้านนอกนะคะแต่ต้องดูขอบด้านในนะคะ ตัวรายละเอียดปียางนะคะ แต่ถือว่านะคะรายละเอียดตัว ยางตัวนี้ก็โอเคนะคะ สามารถใช้งานได้อยู่อีกนะคะ สักระยะหนึ่ง หรือว่านะคะ แล้วแต่การใช้งานของแต่ละท่านก็จะต่างกันนะคะสำหรับท่านใดที่นะคะอยากจะใช้งานก็ใช้ไปได้อีกสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วแต่การสะดวกการใช้งานนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนยางใหม่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะในส่วนของตัวภายในตัวรถกันบ้างค่ะ นะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นสีโทนสีครีม นะคะ two-tone นะคะ สีครีมตลัด ตัดกับดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ สายเข็มขัดนิรภัย นะคะ ตัวสภาพภายในนะคะ ค่อนข้างสวยงามนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะคันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 210,000นะคะ สำหรับฮุนไดคันนี้นะคะ ทดสอบนะขับ รถนะคะ ก็ถือว่าสภาพรถค่อนข้างโอเคเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ถือว่า รถใช้งานได้ประสิทธิภาพดีนะคะคันนี้จะ ไม่มีกล้องถอยหลังนะคะ ก็จะมีจอมาให้นะคะ มีจอมาให้นะคะ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ ได้เป็น เกียร์ออโต้ นะคะ แอร์นะคะจะเป็นแอร์ปรับมือธรรมดานะคะสำหรับตัวฮุนไดตัวนี้จะเป็น Deluxe นะคะ 2.5 นะคะ เป็นเบาะเสริมนะคะทีนี้ก็เป็น เบาะเสริมสำหรับผู้โดยสารด้านหน้านะคะฝั่งด้านหน้าเลย หลังคาตัวหลังคานะคะ ก็จะมีตัว ไฟในเก๋งนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เรามาดูนะคะในส่วนของ ห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะตอนนี้จะเป็น ระบบไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้าหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ประตูก็เป็นประตูตอนนี้ยังไม่เป็นไฟฟ้านะคะ ก็สามารถดึง เป็นประตูปกติเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะสีครีมแบบนี้เลย นะคะสองแถวนะคะคันนี้ได้สองแถว สำหรับท่านใดที่มองหารถราคาไม่เกิน 600,000 บาทนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ หรือจะดูรถตัวจริงก็ติดต่อได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ 064-146-2466 นะคะ ไว้ใช้ในครอบครัวก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับฮุนไดคันนี้ค่ะ นะคะ รายละเอียดการออกรถนะคะ ลูกค้าทำอาชีพค้าขายหรือเป็นอาชีพส่วนตัวก็สามารถออกได้นะคะ ไม่จำเป็นเลยนะคะว่าอาชีพค้าขายจะออกได้หรือเปล่านะคะ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้ค่ะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจรายละเอียดรถตู้ใช้งาน รถใช้ในครอบครัวนะคะ ราคาไม่เกิน 600,000 บาทถือว่านะคะได้รถที่นะคะสุดคุ้มมากๆเลยนะคะ เป็นรถที่ใช้ในครอบครัว นะคะ ก็ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นประตู เปิดแมนนวลได้เลยค่ะ เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะคะสำหรับ Hyundai คันนี้ค่ะ ด้านหลังก็ประตูเปิดได้ปกติเลยนะคะ มาดูในส่วนของประตูด้านหลังนะคะ ก็เปิดแมนนวลได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ 8440 นะคะสำหรับ เลขคันนี้ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียว ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น ประมาณนี้เลยนะคะ เบาะภายในนะคะ เป็น2แถวนะคะ ลูกค้าจะสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ หลังคาคันนี้สะอาดดูสบายตามากๆค่ะ ภายในจะได้เป็นโทนสีครีมนะคะ ค่อนข้างสว่าง ภายในนี้ดูสว่างไสวแน่นอนนะคะ ดูไม่ทึบนะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ สนใจดูรถได้ทุกวันนะคะ อยู่ที่ถนนสิริไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะ โช้คฝาท้ายนะคะ ปกติไม่ฝืดไม่แข็งนะคะสำหรับ Hyundai H1 คันนี้ค่ะ นะคะ มีสปอยเลอร์หลัง มาให้เรียบร้อยนะคะ เบรก ไฟท้ายนะคะ ไฟเบรกนะคะ ชุดแต่งมาครบเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบรถตู้ราคาไม่เกิน 600,000 บาทนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ นี่คือเปิดฝาถัง เติมนะคะ น้ำมันนะคะ เป็นตัวดีเซลนะคะ 2.5 ประตูเปิดซ้ายขวาได้เลยนะคะสำหรับรถตู้ Hyundai H1 คันนี้ค่ะ ได้รถปี 2009 นะคะ จด 11 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ภายในนี่ดูสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ดูสบายตา นะคะสำหรับ นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ออกรถได้นะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์ข้อมูลกันเข้ามาได้นะคะ รายละเอียดรถสวยน่าสนใจมากๆค่ะ นะคะ สภาพรถสวยๆแบบนี้เลย เราเปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ สำหรับ FC ท่านใดนะคะที่สนใจการอัปเดตรถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมการอัปเดตรถตู้สภาพสวยๆ ดีๆ แบบนี้กันให้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ มีรถเข้ามาใหม่เราก็จะมาอัปเดตนะคะ ให้ FC ทุกท่านได้รับชมกันเลยนะคะคันนี้ติดฟิล์มดำรอบคันลูกค้าไม่ต้องไปติดฟิล์มเพิ่มแล้วนะคะรายละเอียดรูปลักษณ์ดูสวยงามมากๆนะคะ ทั้งภายนอกและก็ภายในนะคะสำหรับคันนี้ท่านใดที่มองหารถใช้งานใช้ในครอบครัวอยู่ไม่ควรพลาดเลยกับรถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้นะคะ Hyundai H1 2.5 ตัว Deluxe ปี 2009 นะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 589,000 บาทเท่านั้นนะคะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสำหรับ FC ท่านใดนะคะ ที่สนใจก็จะเข้ามาดูรถตัวจริงก็เข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะ เราเปิดทำการทุกวันนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่ารีวิวไม่เกิน 3 วันแน่นอนนะคะ มีติดจองแน่นอนนะคะ อย่าลืมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ